Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนจ่ายค่าไฟตอนย่อย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
แม่คะแม่ อะไรสิ แม่ยังไม่ได้ให้ตังค์ผมไปโรงเรียนเลยนะเอ้ยประหยัดประหยัดหน่อยแม่เพิ่งไปจ่ายค่าไฟมา จะประหยัดหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่แม่ให้อ่ะ พูดงี้ถูกใจเอาไปเลยยี่สิบ แม่แค่ยี่สิบหายใจหน่อยเดียวมันก็ปลิวแล้ว พูดจามีเหตุผลใช้ได้ อ่ะเอาเป็นเหรียญไปจะได้ไม่ปลิว ขอบใจนะ เฮ้ยแม่ให้ตังค์ทำไมพูดว่าขอบใจล่ะ คำขอบคุณของผมมันขึ้นอยู่กับปริมาณรายได้แม่ เอาตังค์กูคืนมาเลย ขอบพระคุณสำหรับเงินยี่สิบบาทจำนวนนี้ขอรับคุณแม่กระผมดิฉันข้าพเจ้าจะนำไปใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดขอให้ท่านแม่สบายใจได้และบุญคุณนี้ข้าพเจ้าจะไม่มีวันลืมอย่างเด็ดขาด พูดดีประหยัดประหยัดนะลูก อ่ะทีนี้ตาพ่อมั่งอะไรสิ เขาก็จะต้องไปข้างนอกเหมือนกันขอตังค์หน่อยสิวันนี้เขาเพิ่งไปจ่ายค่าไฟรู้แล้วรู้แล้วได้ยินตั้งแต่คุยกับไอ้เป็ดแล้วบอกยอดเงินมาเลยเอาสักร้อยหนึ่งเอาไปทำบ้าอะไรตั้งร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งยังมากไปเหรองั้นจะให้เท่าไหร่ห้าสิบก็พอแล้วบ้าแล้วเธอเงินแค่ห้าสิบจะไปพอใช้อะไรฉันเป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่เด็กก็ต้องใช้ให้ได้อะแล้วจะถามยอดเงินทำไม ก็ถามเพื่อต่อรองราคาไงถ้าให้แค่ห้าสิบบาทนะเขาไม่เอาก็ได้ค่าเท่ากัน จะไปแล้วนะ ก็บอกว่าจะไปแล้วนะ เฮ้ยไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอเธอ ว่าไง วันนี้ฉันเพิ่งจ่ายค่าไฟมา กูรู้แล้วนึกว่าจะสำนึกผิดทำไมต้องรู้สึกสำนึกผิดด้วยอะรู้สึกสบายใจดีจะตายบัดซบ
เอาล่ะนักเรียนวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ เลิกเรียนได้ โอ้ยเบื่อ ต้องมาคอยสอนในพวกเด็กสเปรสไม่รู้จักโต
เป็ดทำไมทำหน้ายับจังเหมือนครูโย่งเป๊ะ
เออเรียนแบบผู้ใหญ่มันไม่ดีนะเป็ด นี่หลอกด่าครูเหรอ
เพิ่งจ่ายค่าไฟมา
มันเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมผมก็ว่างั้นแหละ
ครูโคตรเข้าใจเธอเลยเป็ด ไม่มีใครในโลกนี้เข้าใจเธอมากกว่าครูละ
หนูก็เพิ่งไปจ่ายค่าไฟมาเหมือนกันบ้านเราก็ด้วย ไหนๆเราก็หัวอกเดียวกันแล้วครูโย่งขอตังค์หน่อย
ครูมีสองบาทเนี่ยจะเอาป่ะ ไปหาข้าวกินกันได้แล้วป่ะ พักเที่ยงแล้ว
ไปไปเป็ดไปกินข้าวกันไปช้าเดี๋ยวโรงอาหารคนเต็มเฮ้ยไปก็ไป เปิ้ลวันนี้เธอจะแหลกอะไร เราจะแหลกก๋วยเตี๋ยวเราจะแหลกขนมปังมันจะอยู่ท้องไหมล่ะเนี่ยขนมปังเนี่ยอิ่มไหมไม่รู้เน้นความแซ่บเป็นหลักฮะขนมปังนี่มันแซ่บได้ด้วยเหรอเธอละเป็ดกินอะไรเป็ดก็ต้องกินหอยกินปลิงกินหญ้าสินั่นมันเป็ดที่เป็นสัตว์นี่เป็ดรูปหล่อเรารู้สึกไม่ค่อยอยากอะทำไมอะ เคยไหมเวลาตังมีน้อยๆแล้วมันไม่กล้าใช้อ่ะ เธอมีเท่าไหร่ตอนเนี้ย ยี่สิบ
โอ้
โหทำไม
เรามีสิบห้า
สิบห้าบาทเหรอน้อยกว่าเราอีกได้ตังมาแค่นี้เองเหรอ
ก็เพิ่งจ่ายค่าไฟมาไง
อ๋อก็เข้าใจได้เปิ้ลคงได้มาเป็นร้อยเลยใช่ไหมล่ะบ้านเธอรวยอ่ะก็ถ้าเป็นปกติจะได้มาวันละเจ็ดหมื่น ที่บ้านทำธุรกิจอะไรวะเนี่ย
เกือบแสนเลยอะ
ก็บ้านเราขายหวยหวยใต้ดิน
หวยแคงหวยโขงหวยแมงผู้
นั่นมันหอยแล้วปกติเจ็ดหมื่นอ่ะวันนี้ได้มาเท่าไหร่
หลังจากจ่ายค่าไฟวันเนี้ยได้มายี่สิบห้าบาทโอ้โหตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด
แล้วยี่สิบห้าบาทของเธอเนี่ยจะกินก๋วยเตี๋ยวได้เหรอ
ได้สิก๋วยเตี๋ยวโรงอาหารชามละสิบบาทแล้วก็น้ำแก้วละห้าและอีกสิบห้าบาทก็ไว้ซื้อขนมกินตอนเลิกเรียนของเรานี่กินอยู่อย่างราชาเลยสิบห้าบาทอ่ะ
ที่จริงของเรามันก็พอใช้อยู่นะแต่มันมีความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ขอบเหว
งั้นพวกเราไปกินกันก่อนนะ ถ้าเป็ดหิวเมื่อไรก็ตามมาล่ะ
โอเคทิ้งเราไว้ที่นี่แหละ เฮ้ยน่าอิจฉาคนที่มองโลกในแง่ดีจัง อ้าวเป็ดฮาปลาเห็ดเออไม่ใช่ผมเป็ดเฉยๆครูดาวเรืองมากินข้าวเหรอไม่กินหรอกครูกำลังลดน้ำหนักอยู่ลดน้ำหนักหรือไม่มีตังค์ถ้ารู้ความจริงแล้วก็บอกเลยว่าไม่มีตังค์นั่นไงผมว่าละและที่ไม่มีตังค์ก็เพราะว่าเพิ่งจ่ายค่าไฟมาใช่ไหมถูกต้องแล้วเด็กชายเป็ดฮา
โอ้ยอิ่มเหมือนกินควายมาทั้งตัว
อ้าวครูโย่งไหนว่าเพิ่งจ่ายค่าไฟแล้วตังค์ไหนไปกินควายเนี่ย
ควายนั้นมันแค่คำเปรียบเทียบเว้ยถึงครูจะไม่มีตังค์อ่ะแต่ครูมีเทคนิคลับประจำตระกูล
เทคนิคลับอะไรอ่ะเหลามาสิ
อยู่อย่างเซน
ใช้หลักแห่งเซนของประเทศญี่ปุ่นน่ะเหรอ
เปล่าเซนเขากิน
โธ่นึกว่าแน่
เฮ้ยไม่แน่จริงไม่ด้านจริงทำไม่ได้นะเว้ยเขาให้เซ็นก็จริงแต่ก็โดนด่ามาด้วยเนี่ยเพราะเขาเพิ่งจ่ายค่าไฟมา
เออเพิ่งนึกได้ครูโย่งคะครูใหญ่ให้ตาม
อ้าวไอหัวร้านมันไปจ่ายค่าไฟไม่ใช่เหรอแปลว่าจ่ายเสร็จแล้วดิสงสัยจ่ายค่าไฟแล้วตังค์หมดเรียกผมไปยืมตังค์ไอหัวร้านเอ้ยรอบก่อนก็ยังไม่คืนเลย นี่จ๋า
ว่าจะได้เล่าโป๊โป๊
ชวนออกมาเดินช็อปตั้งนานแล้วไม่เห็นซื้อของอะไรเลย
ไม่ได้มาซื้อมาเดินชื่นชมชื่นชมซะจนพ่อค้าแม่ค้าจะกระโดดต่อยอยู่แล้วเนี่ย
ก็อยากจะซื้ออยู่หรอกแต่สถานะมันไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะมีอะไรเหล่ามาสิ
เพิ่งจ่ายค่าไฟมา
และชวนมาตลาดทำไมเกิดกิเลสเปล่าๆ
ก็ให้คิดซะว่าฟาดาสิบแปดมนุษย์ทองคำทดสอบจิตใจ
แล้วจะมาบ่นทำไมก็ฉันไม่ซื้ออ่ะเธออยากซื้ออะไรก็ซื้อสิโบ
ไม่เป็นคำตอบสุดท้ายเพราะเพิ่งจ่ายค่าไฟมา
เอ้าหัวอกเดียวกันนี่หว่าแล้วปกโป๊กล่ะ
ก็เหมือนกันจ่ายค่าไฟมาตูดแฟบหมดแล้วเนี่ย
นั่นไงถึงว่าตัวเหี่ยวๆ
หยาบคายว่ะพี่เออว่าแต่ช่วงนี้มันเป็นประโยคยอดฮิตเลยไหมเนี่ยจ่ายค่าไฟ
แล้วก็ดันทะลึ่งเดินออกมาช้อปปิ้งทั้งๆที่ไม่มีตังค์ตอนนี้รู้สึกเมื่อยล้าเหมือนโดนดูดพลังชีวิต
ว่างั้นแหละกลับกันเถอะ
ทางที่ดีที่สุดคือกลับไปกินมาม่าบ้านใครบ้านมัน
ขอรสต้มยำกุ้งนะ ของเราเอาเป็นรสหมูสับ
แล้วจะมาบอกหนูทำไมเนี่ยกินบ้านใครบ้านมันดิใครจะกินรสอะไรไม่ต้องมาบอกหรอกส่วนหนูจะกินรสต้มโคล้ง
มาแล้วเหรอโยง
เออเพิ่งเลิกงานมาพวกเองมาสุมหัวทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้กล้ามเรียกมาปรับทุกข์
ปรับทุกข์เหรอปรับกี่บาท
คนละปรับกูพร้อมฟังและกล้ามมีอะไรก็เหลามาเลยก่อนจะเหลาต้องถามก่อนเว้ยว่าพวกเองได้ตังมาวันละกี่บาท
เฮ้ยกล้ามมันไม่มีใครตอบคำถามมึงได้หรอก
เอ๊ะทำไมอ่ะเพราะพวกข้าหาเงินเองใช้เงินเองไม่ได้ขอตังเมียใช้แบบเองนะ หรือจะพูดเข้าใจง่ายๆก็คือตังทั้งบ้านมีอยู่เท่าไหร่พวกข้าก็ได้มาวันละเท่านั้นแหละฮะ
สมมติวันนี้เงินเดือนออกสองหมื่นข้าก็ได้ตังมาวันนี้สองหมื่น แต่พอสิ้นเดือนเงินเหลือห้าบาทข้าก็ได้มาวันนั้นนะห้าบาท
มึงนี่อธิบายได้ง่ายสมกับที่เป็นครูเลยนะ
กูไม่ต้องการให้คนอย่างมึงชมหรอก
แล้วทีนี้จะกล้าปรับทุกข์ต่อไหมเนี่ยถ้าเกริ่นมาอย่างเงี้ยก็พอจะรู้แล้วว่าจะปรับทุกข์เรื่องอะไร มึงได้ตังค์มาน้อยใช่ไหมใช่กูได้มาห้าสิบบาทไม่น้อยนะเว้ยซื้อปีโป้ได้ทั้งยี่สิบห้าอันแต่ข้าว่าน้อยว่ะทำไมเมียเองให้ตังค์มาน้อยจังจ่ายค่าไฟ อ้าวทีนี้เป็นไรกันอีกล่ะ
นี่แหละไอ้กล้ามประเด็นหลักที่เราจะพูดกันวันนี้
จ่ายค่าไฟเนี่ยนะเออ มันเป็นยังไงวะไหนเหล่ามาสิ
เอาง่ายๆเลยวันเนี้ยกูเหลือตังค์สองบาทต้องเซ็นข้าวเขากินน่ะเพราะไปจ่ายค่าไฟมา
โอ้โหจ่ายทีเดียวหน้ายับเลยว่ะ ไหนข่าวเองเหล่ามั่งดิปกติร้านค้าก็เงียบอยู่แล้วนะบางครั้งก็ต้องจ่ายค่าทำศพให้ลูกค้าไม่แปลกใจเลย
ไม่แปลกใจเลย
ก็นั่นแหละพอมาจ่ายค่าไฟอีกปุ๊บเดินตัวปลิวเลยทีนี้ <laughs> กูเข้าใจหัวอกเมียกูแล้วไม่เห็นจะเข้าใจเลยยังไง ตังกูอยู่ครบทุกบาทไม่เคยมีปัญหาเรื่องค่าไฟอ่ะ
มึงรวยขนาดนั้นเลยเหรอวะเห็นหาหอยหลอดกินไปวันๆ
ก็ไม่ได้รวยอะไรหรอกโดนยกมิเตอร์ไปเป็นปีแล้ว
ก็จบแล้วนะครับสำหรับตอนย่อยทั่วไป ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ